สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น vivo y33s นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนจอ อันนี้เป็นจอเก่าของลูกค้านะคะ ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เช็คทัชสกรีนนะคะ วาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิเซลนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้น4ขีด สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น4ขีดนะคะ นี่นะคะ ก็ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้า 1.6 นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มลดเสียงกดได้ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ลดเสียงได้ เพิ่มเสียงได้ ตัวเครื่องสั่นนะคะ ต่อไปสแกนนิ้วสแกนหน้านะคะ อันนี้สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ นี่นะคะ ปลดล็อกแบบสแกนลายนิ้วมือนะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ สแกนหน้านะคะ สแกนหน้าได้นะคะปลดล็อกแบบสแกนหน้าได้ ต่อไป วิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า กล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหล เช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็ค เช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้งานได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค ลำโพงบนได้ยินเสียงนะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรทำงานนะคะ แล้วก็ลำโพงล่าง
สำนักงานประกันสังคมไม่มีนโยบายส่ง SMS หรือลิงก์หรือขอแอดไลน์ส่วนตัว โปรดระวังมิจฉาชีพหลอกลวงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ประกันตน ด้วยความ
ใช้งานได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ